สวัสดีครับกลับมากับสังเกตยาอีกนะครับ วันนี้ผมจะมาสุ่มลุ้นการ์ด part 2 กันนะครับ ของใน Transformer นะครับ ลุ้นกลาส part 2 กันเลยนะครับข้างในมีการ์ดคุกกี้นะครับดูครับผมได้สุ่มได้แล้ว ขอมาจัดไปครับ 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 ขอให้ผมตั้งเวลาอีกนิดนึงนะครับ ผมต้องขอมาจัดไปนิดนึงนะครับ ขอมาจัดไปนิดนึงครับ ใช้เวลารอนานหน่อยนะครับ แต่คงจะ ลุ้นการ์ด part 2 กันเลยนะครับ ได้ครับการ์ด part 2 มาแล้วครับ ได้ คุกกี้รันนิวเวิร์นะครับ ก่อนอื่นช็อกโกครีมกับสตรอเบอรี่นะครับ หนึ่งละ แล้วก็คุกกี้รสลูกโป่งหรือผลไม้นะครับ ลุ้นการ์ด plus 2 กันนะครับ วันนี้ผมจะมาลุ้นการ์ด plus 2 ของฮีโร่คุกกี้กันนะครับ แล้วก็ลูกคุกกี้ครีมที่ combo กับ หนูน้อยคุกกี้ แล้วตัวสุดท้ายนะครับคุกกี้ครีมนะครับ ปึ๊บ ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ กับ การสุ่มการ์ด part 2 ของผมนะครับ ลาไปก่อนนะครับ ผู้ขอให้สนุกกับการสุ่มการ์ด part 2 เยอะๆนะครับ ขอบคุณครับ